สำหรับ Roblox นั้นมันก็แพลตฟอร์มที่เปิดกว้างทางความคิดสร้างสรรค์ให้กับเหล่านักพัฒนาเกมตัวน้อย ได้สร้างเกมออกมาตามจินตนาการของตัวเอง แต่ว่าในบางครั้งเกมบางเกมแพลตฟอร์ม Roblox ก็ดันไปเหมือนกับเกมที่กำลังเป็นกระแสเสียอย่างนั้น จนมันทำให้เกิดข้อครหาเกี่ยวกับการลอกเลียนแบบเกมดังและเอามาทำใน Roblox เพื่อหาเงินจากการขายของในเกมนั้น และในวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่ามันมีเกมไหนกันบ้าง ที่โดน Roblox ก๊อปไปอย่างชัดเจน และถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้กันแล้วล่ะก็มีเกมอะไรบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ฉลองครบรอบ 1 ปีแบรนด์ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงาน ช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว refresh สดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพียงกรอกฟอร์มด้านล่าง ก็รับไปเลยอย่างละรสชาติ ไปลองกัน 50 คนแรกเท่านั้น หมดเขตสิ้นเดือน 8 นี้นะครับ หรือหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใน description เลย ก่อนอื่นเลยในคลิปนี้เราก็จะเลือกมาเฉพาะเกมที่ปล่อยออกมาทีหลังเกมดังที่เป็นกระแส พร้อมกับส่งทีมงานเข้าไปเล่น เช็คว่า gameplay นั้นมันเหมือนกับเกมต้นฉบับมากแค่ไหน และสุดท้ายสิ่งที่เราเช็คก็คือเกมดังกล่าวมีการขายของภายในเกมมากแค่ไหน มี pop-up เด้งขึ้นมาเพื่อชวนซื้อของไหมซึ่งจะเป็นจุดที่เราใช้ชี้วัดกันนะครับ เกมที่ 7 Seed ลอกเลียนแบบ Repo สำหรับเกมแนว Horror Collector อย่าง Repo นั้นถือเป็นเกมที่เป็นกระแสโด่งดังอยู่ช่วงหนึ่ง เพราะว่าตัวเกมมีระบบฟิสิกส์ที่น่าตลกขบขันจนมาทำให้เกิดช็อตไวรัลมากมาย แถมเกมนี้ก็ยังเป็นตัวที่ทำให้เพลง Chest Pain กลายเป็นที่รู้จัก
I love, I love, I love, I love.
อย่างไรก็ตามโดย gameplay ของ Repo ที่มันมีความลุ้นระทึกบวกกับความตลกเวลาเล่นกับเพื่อนมาเลยให้ผู้พัฒนาเกมใน Roblox ได้เห็นความโด่งดังของตัวเกม และได้เอารูปแบบการเล่นของ Repo มาสร้างใน Roblox ในชื่อว่า Siege Siege เนี่ยเป็นเกมสยองขวัญที่ให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปอยู่ในสถานการณ์น่ากดดันผู้เล่นจะถูกปล่อยลงไปในแผนที่ที่เต็มไปด้วยความมืดและบรรยากาศน่าขนลุก สิ่งที่ต้องทำไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือการเก็บของตามที่เจอในแผนที่เพื่อนำไปขาย ซึ่งเมื่อเงินถึงตามจำนวนที่กำหนดก็จะถือว่าผ่านด่านนั้นไปได้ แต่ถึงกระนั้นผู้เล่นก็ต้องคอยระวังสิ่งที่ไล่ล่าอยู่ในแผนที่มันอาจจะโผล่มาได้ทุกเมื่อ การเผชิญหน้ากับมันแทบไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการหนีหรือหาที่ซ่อน แต่ถ้าใจกล้าพอก็สามารถเอาอาวุธ หรือใช้กฎทางฟิสิกส์จัดการกับพวกมันได้เช่นเดียวกัน สิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจก็คือความร่วมมือกันระหว่างผู้เล่น ที่แต่ละคนสามารถแบ่งหน้าที่กันไปค้นหาพื้นที่ต่างๆ หรือคอยเตือนเพื่อนหากเห็นศัตรูอยู่ใกล้ๆ หากเล่นกันเป็นทีมเกมมีจังหวะตื่นเต้นที่มากขึ้น ทั้งเสียงกรีดร้องเตือนภัย การวิ่งหนีอย่างโกลาหล หรือความเงียบที่ทำให้ไม่แน่ใจว่ามีอะไรซ่อนอยู่ตรงไหน แต่ถ้าใครเล่นเพียงลำพังบรรยากาศก็จะกดดันยิ่งกว่า เพราะทุกการตัดสินใจอาจหมายถึงความเป็นตายได้เลย การเล่นแต่ละรอบจึงเป็นการชั่งใจตลอดเวลา ระหว่างความเสี่ยงที่จะเข้าไปค้นหาของในจุดอันตราย กับการรอเพื่อนเพื่อความปลอดภัย ความกดดันนี่เองทำให้เกมไม่ใช่เพียงเกมเก็บของธรรมดา แต่กลายเป็นประสบการณ์การเอาตัวรอดที่ทั้งตื่นเต้น และก็หลอนในเวลาเดียวกัน ซึ่งถ้ามองดูภาพรวมแล้ว มันก็คือเสน่ห์ของเกมอย่าง Repo และก็ Lethal Company นั่นเอง นอกจากนี้ตัวละครที่เราได้เห็นแล้ว ก็ยังมีความเหมือนกับ Repo อย่างชัดเจน แถมเวลาผู้เล่นพูดใหม่ ปากของตัวละครก็จะอ้าพงาบพงาบเหมือนกับเกม Repo เป๊ะๆแถม monster ในแผนที่บางตัวก็ยังมีความเหมือนกับ monster ที่อยู่ใน Repo เช่นเดียวกัน ไม่พอตัวเกมมีการขายแพ็คและไอเทมต่างๆ ภายในตัวเกม ของบางอย่างเองก็ช่วยเอื้อประโยชน์ขั้นสุดจนแทบจะกลายเป็น Pay to Win เลยทีเดียว แถมเวลาเราอยู่ในหน้าล็อบบี้ มันก็จะมี pop-up ขายของเด้งขึ้นมาเป็นช่วงๆ เหมือนจะชวนให้ผู้เล่นจ่ายเงิน เพื่อให้ได้ของที่เล่นเกมได้ง่ายขึ้นยังไงอย่างนั้น แถมใครที่ใช้ Roblox Premium ก็จะได้สิทธิประโยชน์ไปอีกขั้น ยังไงก็ตามแต่ผู้พัฒนา Seas ก็ยอมรับโดยตรงว่าพวกเขาได้แรงบันดาลใจในการสร้างเกมนี้มาจาก Repo และก็ Lethal Company แต่แม้ว่าตัวเกมจะมีความเหมือนมากแค่ไหน ทางผู้พัฒนา Repo ก็ไม่ได้ออกมา take action กับเกม Seas เลยล่ะครับ เกมที่ 6 Lethal Business ลอกเลียนแบบ Lethal Company ก่อนที่เกมอย่าง Repo จะกลายเป็นกระแส เกมเก็บของขายสยองขวัญอย่าง Lethal Company ก็สร้างกระแสคอแตกกันมาแล้ว แถมมันยังโด่งดังเป็นอย่างมากด้วยความสดใหม่ของตัวเกมณเวลานั้น บวกกับ monster สุดแปลกประหลาดที่แทบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน มันก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยหลอนไปตามๆกัน แต่ถึงกระนั้นตัวเกมก็มีการอัปเดตออกมาเรื่อยๆ พร้อมกับลูกเล่นใหม่ๆ ที่ถูกเพิ่มเข้ามามากมาย อย่างไรก็ตามผู้พัฒนาเกมใน Roblox ก็ได้เห็นโอกาสตรงจุดนี้ด้วย และก็ได้สร้างเกมอย่าง Lethal Business ออกมา แค่ชื่อเนี่ยก็แทบจะเหมือนกันเป๊ะๆ นี่ยังไม่ต้องพูดถึง gameplay เลย เพราะว่า Lethal Company เล่นยังไง Lethal Business ใน Roblox ก็เป็นอย่างนั้นแหละ โดย Lethal Company เนี่ยก็เป็นเกมที่ผู้เล่นต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชีวิตรอด ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความอันตราย บรรยากาศของเกมก็จะพาผู้เล่นไปยังดวงจันทร์หรือสถานที่ที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งเต็มไปด้วยความเงียบเหงาและสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่พร้อมจะทำร้ายตลอดเวลา จุดประสงค์หลักก็คือการเก็บเศษซากหรือสิ่งของมีค่าเพื่อกลับไปให้บริษัทที่ว่าจ้าง แต่การทำงานนี้ก็ไม่ได้ง่าย เพราะทุกครั้งที่เข้าไปสำรวจ ผู้เล่นต้องเผชิญหน้ากับความเสี่ยงที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ภายในเกม ผู้เล่นเนี่ยต้องตัดสินใจตลอดเวลาว่าจะเข้าไปเก็บของต่อหรือว่าพอแค่นี้ก่อน เพราะว่ายิ่งอยู่นานก็ยิ่งมีโอกาสเจอของมีค่ามากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันอันตรายก็จะเพิ่มตามไปด้วย ผู้เล่นบางคนอาจรับหน้าที่เก็บของ บางคนอาจจะคอยเฝ้าดูบนยานเพื่อดูแผนที่และบอกเส้นทางให้เพื่อน การสื่อสารระหว่างกันจึงเป็นหัวใจสำคัญ สิ่งที่ทำให้เกมนี้น่ากดดันก็คือการเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดที่สุ่มปรากฏในแต่ละรอบ บางตัวห้ามส่งเสียงดัง บางตัวห้ามจ้องตา และบางตัวสามารถวิ่งเข้ามาทำร้ายทันที หากพลาดเพียงแค่นิดเดียว การรู้วิธีการรับมือกับศัตรูแต่ละแบบ คือสิ่งที่ช่วยให้ทีมมีชีวิตรอด การตายของเพื่อนร่วมทีมก็สร้างความลำบาก เพราะอุปกรณ์หรือของที่ถืออยู่จะหายไป ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมา Lethal Business ก็คือมีเหมือนกันเป๊ะ ตัวละครที่เป็นมนุษย์ใส่ชุด hazard suit สีส้มพร้อมกับหมวกเหล็กก็เหมือนกันเป๊ะ มีระบบสแกนสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน ยานพาหนะในเกมก็เหมือนกัน แถมแผนที่เนี่ยก็ยังเหมือนกัน ที่เพิ่มเติมและ Lethal Company ไม่มีก็คงจะเป็นการขายแพ็คและไอเทมทั้งหลายภายในเกม ที่มันช่วยให้เกมเล่นง่ายขึ้น แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำลายเสน่ห์ความตื่นเต้นไปในตัว อย่างไรก็ดีแม้ว่า Lethal Company จะถูกพัฒนาเกมใน Roblox ออกมา แต่ทางของ Seeker ผู้พัฒนาเกม Lethal Company ก็ไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการโดนลอกเลียนแบบในครั้งนี้แต่อย่างใดเกมที่ 5 Typical Color 2 ลอกเลียนแบบ Team Fortress 2 Team Fortress 2 เนี่ยคืออีกหนึ่งในเกมเป็นตำนานจาก Valve ก็กลายเป็นอีกหนึ่งเกมที่ถูกพัฒนาเกมใน Roblox ลอกเลียนรูปแบบการเล่นและฟีเจอร์ต่างๆไปด้วยนำมาสร้างเป็นเกมใหม่ในชื่อว่า Typical Color 2 โดยสำหรับเกมนี้มันก็ถือได้ว่าเป็นการได้รับแรงบันดาลใจเลยก็ว่าได้ Team Fortress 2 เนี่ยเป็นเกมแนว Hero Shooting ที่แบ่งออกเป็น 2 ฝ่าย ได้แก่ฝ่ายสีเขียวและฝ่ายสีแดง ภายในเกมจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นได้ถึง 9 คลาส ซึ่งในแต่ละคลาสเนี่ยก็ล้วนแต่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Team Fortress 2 ทั้งสิ้น ที่แตกต่างไปกันจะมีแค่โมเดลตัวละคร และชื่อในการเรียกคลาสนั้นๆ ในเกมนี้ภารกิจก็จะเหมือนกับ Team Fortress 2 ไม่ว่าจะเป็นด่านที่เราช่วยกันดัน payload รวมไปถึงด่านที่ต้องยึดจุดก็มีเช่นเดียวกัน และก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้องค์ประกอบหลายๆอย่างที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Team Fortress 2 ชัดเจน ชนิดที่ว่าเห็นลายเซ็นกันชัดๆอย่างไรก็ดี เรามาดูกันที่ของที่ขายภายในเกมกันบ้างสำหรับเกม Roblox ทั่วๆไป ตัวเกมจะมีความยัดเยียดให้ผู้เล่นต้องเสียตังค์อยู่เรื่อยๆ นับตั้งแต่ป้ายโฆษณาขายของ pop-up ชักชวนให้จ่ายเงินซื้อสิทธิ์ ไปจนถึงการขายไอเทมสุดโกงในราคาสุดแพง แต่สำหรับ Typical Color 2 ที่เรากล่าวมาเนี่ยแทบไม่มีเลย ตัวเกมไม่มีการยัดเยียดขายของ เพราะว่าของภายในเกมผู้เล่นสามารถใช้เงินที่ได้จากภารกิจประจำวัน แถมของที่ต้องจ่ายเงินจริงๆซื้อ ก็ล้วนแต่เป็นค่าเงินภายในเกมสำหรับใช้ซื้อของตกแต่ง Battle Pass ไปจนถึงไอเทม Limited ก็เท่านั้น ถึงกระนั้นแม้ว่าตัวเกมจะมีการลอกเลียนแบบอย่าง Team Fortress 2 แต่ทาง Valve ก็ไม่เคยออกมา take action ใดๆกับเกมนี้ และยิ่งบวกกับการที่ Valve เคยปล่อย source code ให้คนไปสร้างเกมกันเอง มันก็ทำให้เกมนี้เนี่ยสามารถลอยตัวมาถึงทุกวันนี้ได้ นั่นเองล่ะครับ เกมที่ 4 Flee the Facility ลอกเลียนแบบ Dead by Daylight Dead by Daylight เนี่ยคือเกมเอาชีวิตรอดจากผู้ล่าที่เคยโด่งดังในอดีต และสร้างกระแสนิยมอย่างถล่มทลาย แม้ว่าในปัจจุบันตัวเกมจะมีการอัปเดตมากมายออกมาเสิร์ฟให้กับผู้เล่น แต่ความนิยมเนี่ยก็ไม่ได้มาเท่ากับแต่ก่อนทว่าด้วยความที่มันมีเอกลักษณ์อันโดดเด่น มันก็ทำให้ตัวเกมนี้ถูกพัฒนาลงใน Roblox ด้วยเช่นเดียวกัน โดยออกมาในชื่อว่า Flee the Facility ซึ่งเกมดังกล่าวจะเป็นเกมที่ให้ผู้เล่นได้เอาชีวิตรอดจากผู้ล่าในสถาบันวิจัยร้าง ผู้เล่นที่อยู่ฝั่ง Survival จะต้องหลบหนีผู้ล่า และต้องแฮ็กคอมพิวเตอร์ภายในสถาบันวิจัย เพื่อที่จะใช้มันในการเปิดประตูสู่อิสรภาพ แต่สิ่งที่กล่าวมามันก็ไม่ง่าย เพราะผู้เล่นฝั่ง Killer เองก็มีหน้าที่ในการตามล่าผู้รอดชีวิตภายในแผนที่ พร้อมกับต้องจับผู้รอดชีวิตมาแช่แข็งเอาไว้ ซึ่งผู้เล่นฝั่ง Survival ก็สามารถช่วยเพื่อนที่โดนแช่แข็งได้เช่นเดียวกัน ซึ่ง gameplay แบบนี้มันก็ท้าทายไม่น้อย และมันก็ชัดเจนเลยว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก Dead by Daylight มาเต็มๆ อย่างไรก็ดีที่แตกต่างออกไปก็คือตัวละคร Survival และ Killer ไม่ได้มีเฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นตัวอะไร ไม่เหมือนใน Dead by Daylight ที่จะระบุชัดว่าในแมตช์นั้นๆผู้เล่นเลือกตัวละครไหนมาเล่น นอกจากนี้สิ่งที่เหมือนกันกับ Dead by Daylight ก็คือเวลาที่ killer อยู่ใกล้ๆผู้เล่น มันจะมีออร่าสีเขียวช่วยเตือนให้ผู้เล่นฝั่ง Survival ต้องหนีเอาชีวิตรอด หรือว่าหลบซ่อนตัวให้พ้นจากน้ำมือผู้ล่า และสิ่งที่เหมือนเข้าไปอีกก็คือ เวลาผู้เล่นทำการแฮ็กคอมพิวเตอร์ มันจะมีมินิเกมเด้งขึ้นมา ให้เราต้องกดให้ถูกจังหวะเพื่อที่ให้การแฮ็กคอมพิวเตอร์ได้ไวขึ้น ในส่วนของ Micro Transaction ภายในเกม แม้ว่าตัวเกมจะมี pop-up เด้งขึ้นมากวนใจ แต่ว่าเมื่อผู้เล่นเข้าไปในเกม สิ่งแรกที่ผู้เล่นจะพบก็คือป้ายโฆษณาขาย VIP ภายในตัว ที่มันจะมอบสิทธิประโยชน์มากมายให้กับคนที่จ่ายเงิน ยิ่งไปกว่านั้นตัวเกมจะมีการขาย merchandise ให้กับแฟนเกมที่ต้องการจับจองสินค้าที่เกี่ยวข้องกับตัวเกมอีกด้วย ซึ่งเหมือนเช่นเคยเกมนี้เนี่ยก็ไม่ได้โดน take action ใดๆจากผู้พัฒนา Dead by Daylight เช่นเดียวกัน แถมตัวเกมเนี่ยยังมีผู้เล่นแต่หลักหมื่นต่อวันเลยล่ะครับ เกมที่ 3 Voyager ลอกเลียนแบบ Sea of Thieves Sea of Thieves คือเกมผจญภัยในท้องทะเลสุดยิ่งใหญ่ ถือเป็นหนึ่งในเกมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดดเด่น แถมมันยังกลายเป็นเกมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และด้วยความโดดเด่นแบบนี้ มีหรือที่ผู้พัฒนาเกมใน Roblox จะไม่ชายตามอง และนั่นก็เลยกลายเป็นจุดกำเนิดของเกมที่มีชื่อว่า Voyager นั่นเอง Voyager เป็นเกมที่จะให้เราสวมบทบาทเป็นลูกเรือและออกเดินทาง ไปในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ แถมน้ำทะเลภายในเกมเองก็มีการทำฟิสิกส์ออกมาได้อย่างสวยงาม ตัวเกมจะให้เราได้เดินทางไปตามเกาะต่างๆ เพื่อหาสมบัติมาขาย รวมไปถึงทำ quest ที่ได้รับมอบหมาย ไม่พอเท่านั้น ภายในเกมเองก็ยังมีอีเวนต์พิเศษต่างๆ ที่จะสุ่มเกิดเป็นช่วงเวลา และอีเวนต์พวกนี้ดูก็รู้ว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก Sea of Thieves ที่โดดเด่นที่สุดก็น่าจะเป็นหนวดคราเคนนั่นเอง ในส่วนของ gameplay มันก็มีอยู่หลายส่วนเหมือนกันที่มองออกเลยว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก Sea of Thieves ไม่ว่าจะเป็นการที่ผู้เล่นจะต้องยกสมอเรือ เพื่อให้เรือสามารถเดินทางไปด้านหน้าได้ไว รวมไปถึงการต้องคุมบังเหียน เพื่อบังคับทิศทางการเคลื่อนไหวของตัวเรือเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามแม้ว่าในเกม Sea of Thieves จะมีการกางผ้าใบและพับใบเรือได้ แต่สำหรับใน Voyager ดูเหมือนว่าจุดนี้จะถูกตัดออกไป อย่างไรก็ดีตัวเกมได้มีการเพิ่มระบบเพิ่มความหิวเข้ามา ซึ่งก็ช่วยสร้างความท้าทายให้กับตัวเกมไม่น้อย แถมยังเป็นการเพิ่มระบบในสิ่งที่ Sea of Thieves ไม่มีอีกด้วย เพราะใน Sea of Thieves อาหารภายในเกมดังกล่าวเวลาที่กินเข้าไป จะเป็นการเพิ่มเลือดแทน แถมอาวุธเริ่มเกมใน Voyager ส่วนมากก็จะเป็นอาวุธประชิดเป็นหลัก ไม่เหมือน Sea of Thieves ที่จะเป็นอาวุธปืนและอาวุธประชิดมาให้ตั้งแต่เริ่มเกม และนี่ก็เลยกลายเป็นที่มาของ Micro Transaction ภายในตัวเกม Voyager ที่ผู้เล่นสามารถจ่ายเงินเพื่อซื้ออาวุธปืนตั้งแต่ต้นเกมได้ แถมการจะเพิ่มอุปกรณ์ภายในเรือก็สามารถจ่ายเป็น Robux ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งมันก็ทำให้เกมเล่นง่าย และไม่ต้องเสียเวลาฟาร์มของนานๆ และแม้ว่าเกมนี้จะมีอะไรหลายส่วนที่เหมือนกับ Sea of Thieves แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างขั้นสุดระหว่าง Voyager แล้วก็ Sea of Thieves เนี่ยก็คือระบบ PvE ซึ่งเป็นการผจญภัยแบบไม่รู้จบนั่นเอง ต่างจาก Sea of Thieves ที่เราสามารถไล่ยิงปืนใหญ่ใส่เรืออย่างคนอื่นได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียว เกมที่ 2 A Dusty Trip ลอกเลียนแบบ The Long Drive A Dusty Trip อีกหนึ่งในเกมสุดยอดนิยมบน Roblox ก่อนที่จะถูกกระแสของเกม Dead Rail กลบในช่วงปีที่ผ่านมา A Dusty Trip เนี่ยเป็นเกมที่เล่าเรื่องการเดินทางอันยาวไกลท่ามกลางทะเลทรายอันว่างเปล่า ผู้เล่นจะต้องออกเดินทางไปบนถนนที่ไม่มีที่สิ้นสุด โดยมีรถเป็นเพื่อนคู่ใจตลอดการผจญภัย รถคันของผู้เล่นสามารถเก็บของซ่อมแซมและปรับแต่งได้ตามที่ผู้เล่นต้องการ สิ่งที่ทำให้เกมนี้แตกต่างจากเกมในช่วงเวลานั้น ก็คือบรรยากาศของการเอาตัวรอด ผู้เล่นต้องคอยหาน้ำมัน อาหาร และสิ่งของต่างๆ ที่กระจัดกระจายอยู่ตามเส้นทาง เพื่อใช้ประโยชน์หรือว่าเก็บไว้ใช้สำหรับการเดินทางต่อไป ตัวเกมจะเน้นความรู้สึกของการผจญภัย และการฟาร์มของ บางครั้งผู้เล่นอาจจะเจอบ้านร้าง หรือสถานที่แปลกๆระหว่างทาง ซึ่งเต็มไปด้วยทรัพยากรหรือของที่น่าสนใจ ให้เก็บไปใช้ประโยชน์ได้ ซึ่งการได้ออกสำรวจสถานที่เหล่านี้เนี่ยทำให้การเดินทางดูมีชีวิตชีวามากขึ้น แต่ถึงกระนั้นบางสถานที่เองก็มักจะมีศัตรูที่จะเข้ามาโจมตีผู้เล่นอยู่เสมอ แถมยังมีบอสให้เราได้ fight อีกด้วย จุดเด่นของ A Dusty Trip คือความเรียบง่ายแต่ดึงดูดใจ ไม่มีเป้าหมายที่ตายตัวว่าต้องไปถึงไหน แต่ทุกสิ่งล้วนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้เล่นเองว่าจะเก็บอะไร จะปรับแต่งรถอย่างไร และจะเดินทางต่อไปอีกไกลแค่ไหน บรรยากาศทะเลทรายที่กว้างใหญ่ และการเดินทางที่ไม่มีที่สุดทำให้ A Dusty Trip เป็นเกมที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย และท้าทายในเวลาเดียวกัน ซึ่งรูปแบบการเล่นทั้งหมดภายในตัวเกม มันก็มีความคล้ายคลึงกันกับเกมอย่าง The Long Drive เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการประกอบรถในช่วงต้นเกม การฟาร์มของเพื่อให้อยู่รอดภายในการเดินทาง รวมไปถึงการฟาร์มของตามสถานที่ต่างๆ ที่ปรากฏอยู่ในแผนที่ สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือการมีบอสให้สู้ภายในเกม แถมเส้นทางในการเดินทางก็ยังเป็นเส้นตรง ซึ่งแตกต่างจาก The Long Drive ที่มันจะเป็นทางแยกให้เราเลือกได้เป็นช่วงๆ และแน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยก็มี Micro Transaction ที่ฉ่ำมาก ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่มีการเลือกให้จับจ่ายได้เพียบ รถภายในเกมก็มีให้เลือกหลากหลาย แถมยังมีการเติมเพื่อเพิ่มช่องเกมของภายในเกมก็ยังได้ อย่างไรก็ดีในปัจจุบันกระแสของเกมนี้ก็ลดลงจากเดิมอย่างมาก หลังจากที่เกมอย่าง Dead Rails ได้เข้ามาสร้างกระแส แถมการเล่นก็ยังง่ายกว่า Dusty Trip อีกด้วย เกมที่ 1 Cliff ลอกเลียนแบบ Peak Peak เกมปีนเขาที่กำลังเป็นกระแสในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา มันก็กลายเป็นหนึ่งในเกมถูกนักพัฒนาในเกม Roblox นำไปเป็นต้นแบบ และสร้างเกมที่ออกมาในลักษณะที่ใกล้เคียงกัน โดยเกมนั้นก็คือเกมอย่าง Cliff นั่นเอง ตัวเกมจะให้เราเอาชีวิตรอด ภายในเกมที่มีภูเขาสูงชัน ซึ่งเราก็ต้องเดินทางขึ้นเขาไปเรื่อยๆ และผู้เล่นอย่างเราๆก็ต้องบริหารทรัพยากรดีๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำหนักของที่แบกไปจนถึง stamina ในการใช้ระหว่างปีนขึ้นที่สูง ซึ่งอะไรเหล่านี้เนี่ยมันก็คือ gameplay ของ Peak นั่นเอง แต่สิ่งที่ Cliff มีและ Peak ไม่มีนั้นก็คือ Micro Transaction ภายในเกม เพราะว่า Cliff เนี่ยมีการขายแพ็คค่าเงินภายในเกม รวมไปถึงยังมีการขายช่องเก็บของเพิ่มสำหรับผู้เล่น นี่ยังรวมไปถึงการขายฟีเจอร์พิเศษในระหว่างการเล่น ตัวอย่างเช่นการ heal ทันที การเร่ง speed ตัวละครไปถึงการจ่ายเงินเพื่อชุบชีวิตตัวละครอีกด้วย ด้วยความหิวเงินเยอะแบบนี้ มันก็สร้างความไม่พอใจให้กับผู้พัฒนา Peak เป็นอย่างมาก จนพวกเขาเนี่ยได้ออกมาทวิตข้อความเดือดว่าเขายอมให้เกมนี้โดนโหลดเถื่อนดีกว่าให้เกมเมอร์ต้องไปเล่นเกมก๊อปใน Roblox เลยด้วย เพราะว่ามันไม่เพียงแต่ลอก gameplay ของพวกเขาไป แต่ว่า Cliff เนี่ยยังลอกเลียนแบบตัวละครของ Peak อีกด้วย แถม setting ต่างๆเนี่ยก็ยังเหมือนกันเป๊ะ เป็นใครจะไม่หงุดหงิดใช่ไหมล่ะ สร้างเกมมาให้คนซื้อ แต่ดันโดนคนเอาตัวเกมไปสร้างใน Roblox แล้วหาเงินในแบบฉ่ำแบบนี้ และหลังจากที่ทีมงานผู้พัฒนา Peak ได้ออกมาเปิดศึกกับ Roblox มันก็เลยทำให้เกม Cliff ได้ถูกลบออกไปในเวลาต่อมา เหลือไว้เพียงแค่เกมที่มีลักษณะคล้ายๆกันเพียงเท่านั้น และนี่ก็คือ 7 เกม Roblox ที่ลอกเลียนแบบเกมดังที่เป็นกระแส ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าแรงบันดาลใจลอกเลียนแบบนั้น มันมีเส้นบางๆที่กั้นระหว่าง 2 คำนี้อยู่ เพราะว่าแรงบันดาลใจสามารถต่อยอดได้ แต่ถ้าเป็นการลอกเลียนแบบสุดท้ายมันจะกลายเป็นแค่ของมือสองที่รอวันพังเท่านั้น และเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หรือคิดว่ามีเกมไหนที่ก๊อปเกมดังมาทำใน Roblox ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ดูเรื่องราวดราม่าของเกม Roblox ก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ